สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับ โดยสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีข่าวดีจากศึกแบดมินตันไทยแลนด์มาสเตอร์ 2024 ในรอบรองชนะเลิศมาฝากกัน หลังจากที่เมื่อช่วงบ่ายวันเสาร์ที่ 3 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเหล่านักแบดชาวไทยของเราสามารถพาเหรดผ่านเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศได้ถึง 4 ประเภท นั่นก็คือเม ศุภนิดาในประเภทหญิงเดี่ยว พีกับโอโม่ในประเภทชายคู่ มูนาและอันนาในประเภทหญิงคู่ และบาสกับปอป้อในประเภทคู่ผสม แต่สำหรับเรื่องราวของความคิดเห็นในคลิปนี้ ผมจะขอเลือกพาไปฟังมุมมองหลังเกมรอบตัดเชือกในประเภทหญิงคู่กันครับ กับความคิดเห็นของแฟนแบดมินตันชาวอินโดนีเซีย หลังจากที่คู่พี่น้องเบญญาภาและก็นันทการเอี่ยมสอาด สามารถตบเอาชนะคู่อินโดอย่างเฟบริอาน่ากับอัลมาเลียไปได้ 2-0 เกม ด้วยสกอร์ 21-13 และ 23-21 ผ่านเข้าไปพบกับหลี่ยี่จิงกับเหลาตูมินจากจีนในรอบชิงชนะเลิศต่อไป ซึ่งจากผลการแข่งขันที่ออกมาแบบนี้เนี่ยก็ได้ทำให้แฟนลูกขนไก่ชาวอินโดได้ออกมาตัดพ้อกับแบดหญิงคู่ของเขากันอยู่มากพอสมควร เพราะนี่ถือเป็นหญิงคู่ของอินโดนีเซียคู่ที่ 3 เข้าให้แล้ว ที่ต้องตกรอบด้วยน้ำมือของสองพี่น้องเอี่ยมสอาดคู่นี้ หลังจากที่ทั้งในรอบ 16 คู่สุดท้ายและรอบควอเตอร์ไฟนอลหญิงคู่ของอินโดอีก 2 คู่ก็พ่ายแพ้กับสาวไทยคู่นี้มาก่อนแล้วเช่นกัน โดยพวกเขาจะได้มีคอมเมนต์หลังเกมแมตช์นี้กันไว้อย่างไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูครับ โดยชาวอินโดคนแรกนั้นได้มาคอมเมนต์หลังชัยชนะของคู่สาวไทยของเราว่า ดูโอเอี่ยมสอาดนั้นยอดเยี่ยมที่สามารถเชือด 3 หญิงคู่ของอินโดนีเซียได้หมดเลย ส่วนคนต่อมาก็คอมเมนต์เชิงตัดพ้อด้วยว่า หญิงคู่ของไทยคู่นี้เชือดคู่หญิงคู่อินโดนีเซียได้ 3 คู่รวดเลยนะ นี่มารายการซุปเปอร์ 300 ยังไม่ใช่ซุปเปอร์ 500 หรือว่า 1,000 เลยด้วยซ้ำที่ชาวอินโดคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยความข้องใจต่อไปด้วยว่า triple kill กันเลยหรือ กลยุทธ์ของโค้ชของเราในครั้งนี้นี่มันอย่างไรกัน ทั้ง 3 หญิงคู่ของอินโดถึงได้แพ้กับคู่ของเอี่ยมสอาดกันหมด ซึ่งก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็ได้มาถามด้วยว่า โค้ช3หญิงคู่โดนเชือดโดยไทยได้อย่างไร โค้ชรู้สึกอับอายในฐานะของโค้ชบ้างหรือไม่ สมาพันธ์แบดมินตันอินโดนีเซียยังคงมีหน้ากันอยู่อีกไหม นี่แค่เพียงระดับของไทยเท่านั้น แต่ว่าจากตรงนี้ก็มีแฟนอินโดคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์ถึงศักยภาพของคู่ไทยเราว่า หญิงคู่ของไทยนั้นก็พัฒนาขึ้นมานะ พวกเขาสามารถอยู่ในระดับท็อป 10 ได้เลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อได้เล่นในบ้านตัวเองแบบนี้ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็มองถึงคุณภาพของสองพี่น้องเอี่ยมสอาดว่า พวกเขาแข็งแกร่งเลยนะ 3 ใน 4 ของหญิงคู่จากอินโดนีเซียต้องสิ้นสุดเส้นทางด้วยน้ำมือของคู่ไทยคู่นี้ ในแบบที่ไม่มีการเล่นถึงเกมที่ 3 เพื่อตัดสินเลยด้วยซ้ำซึ่งคอมเมนต์ต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมด้วยความเห็นด้วยด้วยว่า ใช่เลย ในความเป็นจริงแล้ว ในประเภทของหญิงคู่ในอาเซียน มันยังคงถูกครอบงำไว้โดยไทย ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเสริมไปอีกด้วยว่า ในแง่ของคุณภาพของหญิงคู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไทยยังคงเป็นแชมเปี้ยน ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็มองถึงชัยชนะของคู่สาวไทยของเราในแมตช์นี้ว่า เกมการเล่นของคู่ไทยเนี่ยมันแตกต่างกันมาก พวกเขาตบได้หลากหลายมากกว่า หญิงคู่ของอินโดนีเซียต้องมีการแก้ไขอย่างโดยเร็ว ที่คนต่อมาก็มีความคิดเห็นเพิ่มเติมด้วยว่า การโจมตีของคู่เอี่ยมสอาดเป็นไปตามกลยุทธ์ที่มันได้ทำให้ทิศทางการตีของอาณากับตีวีนั้นมักกลับคืนไปที่คู่ไทย ส่วนแฟนอินโดคนต่อมานี่ก็เป็นอีกหนึ่งแฟนแบดมินตันที่ไม่พอใจนักกับผลลัพธ์ที่ออกมาในแมตช์นี้ว่า มันน่าอับอายที่หญิงคู่ของไทย1คู่สามารถชนะ3หญิงคู่ของอินโดนีเซียได้ เราควรที่จะแยกคู่ของพวกเขาซะเถอะ เพราะมันจะก้าวหน้าไปไม่ได้เมื่อ2คนนี้จับคู่กัน ในขณะที่คนต่อมาก็มองถึงความพ่ายแพ้ของสาวอินโดว่า Triple Kill มันถือเป็นความโหดของพี่น้องเอี่ยมสอาด ที่จริงอาณากับทีวีก็มีพลังการต่อสู้อยู่ที่นั่น เพียงแต่ยังขาดในเรื่องของไอเดียในการเล่นในเวลาที่สำคัญ ทั้งในเรื่องของการตบและก็การ return ลูก จงพัฒนากันต่อไป หวังว่าอนาคตจะมีเกมที่หลากหลายมากขึ้น เพราะพลังในการตีของพวกเธอมันก็ไม่เลว ที่จากตรงนี้แฟนอินโดคนต่อมาก็ได้มาตัดพ้อถึงแมตช์นี้ด้วยความเสียดายด้วยว่า ในเกมที่ 2 มันน่าเสียดายที่พี่น้องเอี่ยมสอาดสภาพจิตใจร่วงหล่นจนไล่ตามได้ทัน แต่พวกเธอกลับไม่สามารถชนะเพื่อไปเล่นเกมที่ 3 ได้ โดยในส่วนของเกมที่ 2 ที่เขาได้กล่าวถึงเนี่ยคู่อินโดนีเซียก็ถือว่าเกือบทำช็อกแฟนชาวไทยของเราเหมือนกันครับ เพราะว่าอยู่ดีๆ ก็สามารถทำแต้มไล่มาจาก 14-20 ขึ้นมาจนดิวได้ ยังดีที่คู่ของไทยเรายังสามารถเรียกสติ แล้วก็ยังเอาตัวรอดจากเกมนี้ไปด้วยคะแนน 23-21 ซึ่งจากตรงนี้คอมเมนต์ต่อมาก็มีมุมมองเพิ่มเติมถึงการเล่นของคู่อินโดนีเซียต่อไปด้วยว่า อาณากับทีวีนั้นมีเกมรับที่ไม่ละเอียด และมีลูกที่ผิดพลาดมากเกินไป จากการที่พวกเธอขาดโฟกัสที่จะสังเกตการบนคอร์ตและก็หน้าเน็ต ในขณะที่เกมการเล่นของสองพี่น้องเอี่ยมสอาด มีความดุดัน มีลูกตบมากมายที่สร้างความกดดันได้มาก และสภาพความแข็งแกร่งของร่างกายก็สูงกว่าด้วย ส่วนแฟนอินโดคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์หลังแมตช์นี้ด้วยความไม่อยากจะเชื่อว่า นี่มันเป็นความจริงหรือที่เส้นทางของ3หญิงคู่ของอินโดนีเซียต้องถูกบล็อกเอาไว้โดยหญิงคู่ของไทยเพียงแค่คู่เดียว ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ต่อไปด้วยว่า 3 หญิงคู่ของอินโดนีเซียแพ้ให้กับไทย คุณไม่อับอายกันบ้างหรือ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มาคอมเมนต์ถามด้วยความไม่พึงพอใจด้วยว่า คุณอับอายกันบ้างหรือไม่ 3 หญิงคู่แพ้แบบ2เกมรวดให้กับหญิงคู่ของไทยเพียงคู่เดียว ส่วนแฟนแบดมินตันชาวอินโดคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์กึ่งถามกึ่งตัดพ้อว่า มันไม่มีใครสามารถเอาชนะดูโอเอี่ยมสอาดได้เลยหรือ ซึ่งในเรื่องนี้ก็ได้มีชาวอินโดคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์ว่า หญิงคู่ของอินโดนีเซียที่จะสามารถเอาชนะพี่น้องเอี่ยมสอาดได้ มันมีแค่อภิยานีกับฟาเดียเท่านั้น แก้ไขได้เลยถ้าฉันพูดผิด แต่ว่าจากตรงนี้ก็ได้มีคอมเมนต์ต่อมาที่ได้มาท้วงไว้นิดหนึ่งครับว่าอภิยานีกับฟาเดียเนี่ยก็มีช่วงเวลาที่ยากลำบากเมื่อต้องต่อสู้กับพี่น้องเอี่ยมสอาดเช่นกันนะ มาที่แฟนชาวอินโดคนต่อมาที่เป็นความคิดเห็นสุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มาคอมเมนต์หลังเกมแมตช์นี้พร้อมทั้งได้มองไปถึงแมตช์ชิงชนะเลิศของหญิงคู่ในรายการนี้ด้วยว่า 2 พี่น้องชาวไทยเอาชนะ 3 หญิงคู่ของอินโดนีเซียได้ แต่ว่าพรุ่งนี้พวกเขาน่าจะต้องสิ้นสุดความสนุก เมื่อพวกเขาต้องเจอกับหญิงคู่ของจีน ครับนั่นก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งของแฟนแบดมินตันชาวอินโดนีเซียที่ผมได้เลือกเก็บมาฝากกันในคลิปนี้ ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นวันเศร้าของแฟนแบดมินตันชาวอินโดอย่างแท้จริงครับ เพราะนอกเหนือจากหญิงคู่ที่แพ้กับไทยเราแล้ว ในวันนี้ก็ยังมีประเภทคู่ผสมที่แพ้ให้กับบาสกับปอปอด้วย ในขณะที่ประเภทชายคู่ก็แพ้กับคู่ของจีนอีกทำให้ไม่มีนักแบดมินตันจากอินโดนีเซียเลยที่สามารถผ่านไปถึงรอบชิงชนะเลิศในรายการนี้ได้ โดยในส่วนของรอบชิงชนะเลิศของศึก Thailand Masters ในปีนี้นั้น ก็จะทำการแข่งขันกันตั้งแต่ในช่วงกลางวันของวันอาทิตย์ที่ 4 กุมภาพันธ์นี้ ก็มารอเชียร์นักแบดไทยของเราทั้งในรอบชิงใน 4 ประเภทกันครับ แต่สำหรับในคลิปนี้แอดมินเองก็คงจะต้องขอลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ ถ้ามีความขัดตกบกพร่องในการแปลณตรงจุดใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ